ท่านฉัตรพันธ์เดชกิจสุนทรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผม ฉัตรพันธ์เดชกิจสุนทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกาญจนบุรีพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับ วันนี้เพื่อนสมาชิก ได้เสนอญัตติด่วน เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน การเร่งรัดออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินและกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินและป่าไม้ และอีกหลายญัตติที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องที่ดิน ซึ่งเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชน โดยส่วนใหญ่ของประเทศ และผมก็เห็นว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมาอย่างช้านาน ทุกๆรัฐบาลก็หาทางแก้ไข โดยเฉพาะ ที่ผมติดตาม รัฐบาลชุดที่แล้วโดยท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้อย่างมาก ได้มีการเสนอตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาหาแนวทางแก้ไขมาครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์อย่างชัดเจนนัก เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้น มันสะสมยาวนานมาก สิ่งหนึ่งที่ผมจะชี้ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในสภาพปัจจุบันนั้น ผมเห็นว่า พื้นที่การเกษตรโดยส่วนใหญ่ พื้นที่ โดยส่วนใหญ่นั้นตกอยู่ในความครอบครองของนายทุน และเห็นว่าคนที่ครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ประชาชนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนใหญ่มีที่ดินถือครองไม่ถึงหนึ่งไร่ นี่คือความเหลื่อมล้ำ ในขณะเดียวกันสภาพพื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรีของผม ซึ่งพื้นที่นั้น มีความทับซ้อน กับเขตทหาร และทับซ้อนกับพื้นที่ทำมาหากินของพี่น้องอยู่ราวล้านกว่าไร่ สิ่งที่พี่น้องประสบอยู่ ที่เป็นอยู่ขณะนี้และร้องเรียนเข้ามามาก อยากให้รัฐบาลได้ช่วยแก้ไข อย่างเช่น กรณีการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน ที่ดินบางแห่งที่ดินบางที่ นายทุนสามารถออกเอกสารสิทธิ์ เป็นของตนเองได้ ในขณะเดียวกันที่ดินของพี่น้องประชาชนมีอยู่เพียงไม่กี่ไร่อยู่ตรงกลาง ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้นี่คือ การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่มีมาตรฐาน ประชาชนที่มีที่ดินเพียงหนึ่งไร่สองไร่ไม่มีสิทธิ์ออกเอกสารสิทธิ์เหมือนพวกที่มีร้อยไร่และพันไร่ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาช่วยแก้ไข อีกประการหนึ่งก็คือ ที่ดิน ที่พี่น้องครอบครองอยู่นั้น ผมเห็นว่า ไม่เพียงพอต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรม รัฐบาลต้องหาทางช่วยเหลือทำอย่างไรจะจัดสรรให้ที่ดินให้แก่พี่น้องประชาชนให้เกษตรกรเพียงพอที่จะมีที่ดินเพื่อประกอบอาชีพเพื่อดำรงชีวิตอยู่ได้ ผมจึงเห็นว่าที่ผู้แทนที่ตัวแทนทั้งหลายได้พูดกันนี้ เพราะท่านเห็นว่าปัญหามันเกิดขึ้นจริง และผมก็ยินดีเหลือเกินครับถ้าสภาแห่งนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้โดยละเอียดและรอบคอบเพราะปัญหาที่เกิดนั้นแต่ละที่แต่ละแห่งมีปัญหาที่ซับซ้อนเป็นอย่างมาก และเมื่อสองสามวันนี้ ผมก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนเช่นกันว่า พี่น้องบางกลุ่ม ที่ถือครองที่ดินประเภทพบทไว้ ถือครองมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายทุกปีก็เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย มาช่วงหลัง สามสี่ ปีนี้ เขาไม่ให้เสียภาษี เขาไม่ให้ไปทำกิจการใดๆที่เกี่ยวกับการเกษตรถ้าเข้าไปก็ถูกจับดำเนินคดี แต่ที่พี่น้องประชาชนร้องเรียนมาว่า กลัวว่างานนี้จะมีวาระซ่อนเร้น ไม่ให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์ไปเสียภาษี เมื่อไม่เสียภาษีแล้ว พี่น้อง อาจจะไม่มีสิทธิ์ในที่ดินนั้นอีกและผลสุดท้ายที่ดินแห่งนี้อาจจะไปตกอยู่กับกลุ่มนายทุนบางกลุ่ม นี่คือต้องฝากรัฐบาลไว้ด้วยครับช่วยดูแลปัญหาตรงนี้ด้วย บางชุมชนบางพื้นที่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีทั้งๆที่เป็นเขตเทศบาลเป็นชุมชนหนาแน่นตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็นสภาพว่าเป็นบ้านคนเป็นชุมชนอยู่แบบนี้ แต่ปรากฏว่า มีอีกหลายครอบครัวไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน แต่บางที่บางแห่งอยู่ในเขาอยู่ในป่าไปทำลูกรังกลับมีเอกสารสิทธิ์ที่ดิน นี่คือสองมาตรฐานครับ ดังนั้น เพื่อความเป็นธรรมแก่พี่น้องประชาชนเพื่อเกษตรกรที่ผมถือว่าเป็นประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ และจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเราพูดกันมายาวนานเหลือเกินครับว่าต้องดูแลเกษตรกรต้องดูแลแก้ไขปัญหาให้ที่ดินให้แก่เกษตรกร คราวนี้แหละครับผมหวังว่าสภาแห่งนี้จะเป็นสภาที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงเสียทีครับ ท่านประธานครับ สิ่งที่น่าเสียใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ดิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราบอกว่าคนรวยหรือคนมีเงินถือครองนั้น ถือครองไว้เฉยๆ ถือครองแล้วไม่ได้ทำประโยชน์ถือครองไว้เก็งกำไร ไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรขึ้นมาเลยครับเป็นผลเสียแก่ทางเศรษฐกิจอีกต่างหาก นี่คือเรื่องจริงครับเรื่องจริงของพี่น้องประชาชน คนไทยครับพลเมืองคนจนที่ประสบอยู่ และหวังว่าจะได้รับการแก้ไขซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า รัฐสภาชุดนี้จะสามารถแก้ไขไปได้ชัดเจนหรือไม่ ผมมีความเห็นอีกอย่างหนึ่งว่ารัฐบาลชุดที่แล้ว โดยท่าน สาธิต วงศ์หนองเตย ผมได้เห็นประชาชนชาวบ้านได้พูดกันว่า นโยบายเกี่ยวกับโฉนดชุมชน ซึ่งผมเห็นว่า นโยบายนี้หรือโครงการนี้ถ้าสามารถทำได้จริง และทำอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องที่ดินให้กับประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ดังนั้น ถ้าสภาชุดนี้มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาแล้ว ผมก็ขอฝากในเรื่องการติดตามทำเรื่องโฉนดชุมชนด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง มีพี่น้องอีกหลายอำเภอในเขตจังหวัดกาญจนบุรีที่ฝากเรื่องมาท่านประธานครับ อย่าว่าแต่พื้นที่ทำกินเลยครับ พื้นที่สปก.ซึ่งเจ้าของสิทธิ์ได้มอบให้ไว้ว่าให้ปลูกป่าเพื่อเทิดพระเกียรติ พระเจ้าอยู่หัวของเรา ยังมีนายทุนบางกลุ่ม ยังบังอาจยังกล้า ที่จะไปรุกล้ำไปทำประโยชน์เพื่อส่วนตัว นับภาษาอะไรกับที่ดินของประชาชนธรรมดาล่ะครับที่พวกนายทุนเหล่านี้ ยังกล้าลุกล้ำ สวนป่าขององค์พระเจ้าอยู่หัวยังกล้าทำที่ดินของประชาชนพวกนี้ยิ่งไม่เกรงกลัวใหญ่ครับ ดังนั้นผมก็ขอฝากสภาชุดนี้ช่วยพิจารณาและสนับสนุนการตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน การเร่งรัดออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินและกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินและป่าไม้เพราะผมเชื่อว่าถ้าสภาเราทำจริงเราจะสามารถช่วยเยียวยาแก้ไขปัญหาที่ดินให้แก่พี่น้องประชาชนได้ในระดับหนึ่งครับขอบคุณครับ